ก็ ถึงป้าม้าถึง สงถึงเก๋แล้วก็ถึงกุ๊กนะ ในฐานะคนที่จะตัดสินใจอะไรแทนได้ก็ความจริงก็คือเขาเนี่ยไปชวน ทำงานให้สภากาชาดเพื่อชวนคนมาบริจาคอวัยวะ พอดีเขาคิดว่าในฐานะคนทำ คนคิดมันว่ามันดีแล้วก็ชวนคนนู้นคนนี้มาทำอ่ะ ก็เลยมาคิดว่าถ้ามันดีจริงๆทำไมเรา ไม่ทำก่อนคนอื่นล่ะ
เมย์ต้องมาทำเป็นหมอที่จะต้องผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะให้คนไข้เนาะ ก็เลยต้องดูแลคนไข้ตั้งแต่ก่อนผ่าตัดระหว่างผ่าตัดจนไปถึงหลังผ่าตัดแล้ว นั้นก็เลยเห็นคนไข้ที่เขาลำบากเยอะนะโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคตับโรคไตอะไรพวกนี้เขา ถ้าไม่ได้รับการปลูกถ่ายนี่เขาก็ คุณภาพชีวิตเขาแย่มาก
โบ๊ทสมมุติก่อนดีกว่าว่าสมมุติว่า โบ๊ทแกนสมองเสียไปเนี่ยหรือว่าทางการแพทย์เขาบอกว่า สมองหยุดทำงานแล้วเงี้ย แต่ว่าอวัยวะร่างกายของโบ๊ทต่างๆยังทำงานอยู่นะ นอนให้เครื่องหายใจอยู่เงี้ยแม่คิดว่าโบ๊ทยังมีประโยชน์อยู่ไหม
เอม โอกาสที่เราจะสมองตายแล้วได้บริจาคอวัยวะเนี่ยมันไม่ง่ายหรอก อาจจะยากด้วยคนทั่วไปอาจจะคิดว่าตายแล้วบริจาคทั้งร่างไปเป็นอาจารย์ใหญ่ อันนั้นก็ทำได้เหมือนกัน แต่การที่เราจะบริจาคเอาอวัยวะไปใช้เนี่ยมันน้อยมากคนที่รอเป็นหลักพันแต่คนที่ให้ได้แค่หลักร้อยเอง อย่าเสียใจ ถ้าแม่จากไป สสารไม่มีทางสูญหายมันแค่ย้ายที่อยู่แม่ก็แค่ย้ายไปต่อชีวิตให้กับคนอื่นเท่านั้นเอง
ก็ ถ้า แบบสมองตายไปอย่างเงี้ยตายไปอย่างเงี้ย ถ้ามีคนเขามาขอ อวัยวะอะไรเงี้ยที่มันยังใช้ได้อยู่อะ ให้เขาไปนะ จากที่แบบขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ยไปวันๆแบบไม่ได้สร้าง ประโยชน์อะไรให้ใครเลย ก็อยากจะแบบครั้งสุดท้ายทำความดีสร้างประโยชน์ให้คนที่เขาต้องการจริงๆ
สมมุติว่า เมย์เป็นอะไรไปนะ แล้วคิดว่าตับหรือไตหรืออวัยวะอย่างอื่นอะไรที่มัน ของเมย์เนี่ยมันให้กับคนอื่นได้ ก็อยากจะให้เบลรู้ไว้ว่าเมย์อยากจะให้เขาจริงๆ ก็ไม่ต้องห่วงนะว่า ตอนเอาตับเอาอวัยวะอะไรอย่างอื่นออกไปจากร่างกายเนี่ยเมย์จะเป็นยังไงคือตอนนั้นไม่รู้สึกตัวเลยละเหมือนคนที่ตายไปแล้ว
มีเจตจำนงที่ผมอยากจะบอกหมู่สงฆ์แล้วก็เพื่อนพระก็คือว่า ถ้าว่าผมต้องตาย หรือว่าหมอวินิจฉัยว่าตายแล้ว หากว่าอวัยวะของผมเนี่ย ยังสามารถจะใช้ประโยชน์ได้ ช่วยต่อชีวิตของผู้คนก็อยากจะอุทิศ อวัยวะนั้นเนี่ยให้กับคนเหล่านั้น อย่าห่วงว่า เมื่อเวลาสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยชาติหน้า จะมีร่างกายพิกลพิการ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยพระพุทธเจ้า ก็ไม่ตรัสสอนหรอกว่าการให้อวัยวะเป็นทาน เป็นการบำเพ็ญบารมีขั้นสูง